ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถทำการถอนเงินได้นะทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีเลยบนมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับผมก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านขวามือได้นะครับผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะจะมีทั้งรูปและก็ชื่อขึ้นไว้ให้เลยนะครับสำหรับตัวแอปนะครับผมที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า surveyon นะครับตัวแอปเนี่ยมีการอัปเดตเวอร์ชันแล้วก็รูปแบบของการใช้งานมาใหม่นะครับใครที่เคยเล่นของแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีขึ้นไว้ให้ด้านล่างคลิปด้วยนะในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยจะอยู่ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยนะครับทั้ง Android iOS และก็ตัวบนคอมพิวเตอร์ก็ทำเงินได้เหมือนกันนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับก็จะมีให้เราเลือกสองวิธีนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว Google หรือว่าอีเมลสองก็จะเป็นในส่วนของ Facebook นะครับสามารถเลือกช่องทางการสมัครได้เลยนะถ้าเรายังไม่เข้าใจในส่วนของวิธีการสมัครนะครับด้านล่างคลิปนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรตามคลิปวิธีการสมัครได้เลยพอเราสมัครเสร็จนะครับในส่วนของตัวเมนูนะครับจะมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างนะครับเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับรูปแบบการใช้งานเนี่ยก็ดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเริ่มจากเมนูด้านล่างซ้ายมือนะครับอีเวนต์นะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมนะครับให้เราเข้าร่วมรับในส่วนของคะแนนเราสามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับในส่วนของหัวข้อด้านบนนะครับก็จะมีความบันเทิงกิจกรรมที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับประกาศผู้ชนะนะเราก็สามารถดูได้แล้วก็จะมีการรับคะแนนตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับนี่ครับเราสามารถเลื่อนดูได้เลยกดรับคะแนนตรงนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะในการใช้ตั๋วนะครับจับฉลากนะครับผมเขาก็จะมีการสุ่มรางวัลตามรายละเอียดตรงนี้นะครับยอดคะแนนสะสมรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็รายละเอียดของรางวัลนะครับอันดับหนึ่งนะครับจะได้รับไปที่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับตามลำดับเลยวิธีการรับตั๋วชิงโชคนะครับเมื่อเราเช็คอินครบสิบครั้งนะครับผมเมื่อใดก็ตามที่คุณตอบแบบสำรวจทั้งหมดนะครับแล้วก็เมื่อถึงวันเกิดของคุณนะครับแล้วก็มีหมายเหตุให้เราเลื่อนดูตรงนี้ได้เลยนะอันนี้คือการทำในส่วนของอีเวนต์นะครับต่อมาเป็นเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการโหวตนะครับอ่าตรงนี้เราสามารถโหวตเพื่อรับในส่วนของคะแนนเพิ่มได้นะครับก็จะมีที่กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็มีที่ปิดไปแล้วนั่นเองนะสำหรับตรงนี้วิธีการโหวตเนี่ยก็กดตรงคำว่าโหวตได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกนะครับแล้วก็กดโหวตไปนะแล้วก็กดโหวตไปเลยนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับในการโหวตนะนะครับแล้วก็ดูผลลัพธ์ได้นะครับหรือว่าจะโหวตให้อันอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ครับอ่ะนี่ได้รับสิบคะแนนนะอันนี้คือการโหวตก็ประมาณนี้ต่อมาเมนูที่สามนะครับในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับในส่วนของตัวแบบสำรวจเนี่ยก็จะเป็นงานหลักเลยนะครับในการหาคะแนนและก็การทำรายได้ในส่วนของตัว surveyon นะครับแอปนี้เนี่ยงานหลักๆก็คือการตอบแบบสำรวจตอบแบบสอบถามในการรับคะแนนนะตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะครับห้าสิบคะแนนนะครับอย่างละห้าสิบนะในการทำแบบสำรวจการทำโปรไฟล์นะครับอันนี้เนี่ยใช้เวลาทำห้านาทีนะครับกรอกที่อยู่ปัจจุบันของท่านนะครับแล้วก็มีการทำแบบสำรวจโบนัสนะครับสามนาทีรับ หนึ่งพัน คะแนนแล้วก็เป็นนำเข้าแบบสำรวจนะครับยี่สิบห้านาที หกพัน คะแนนนะครับอันนี้เราสามารถตอบแล้วก็ทำในส่วนของตัวคะแนนได้เลยนะครับต่อมานะครับเมนูที่สี่นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของประวัตินะครับที่เราได้รับในส่วนของคะแนนมานะครับเมื่อกี้เนี่ยเราได้ทำการโหวตไปสองครั้งนะครับก็ได้รับมายี่สิบแล้วก็สิบคะแนนตรงนี้ในส่วนของตัวการโหวตนะครับต่อมาก็จะมีในส่วนของประวัติการแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับที่เราสามารถแลกไปแล้วก็จะมีประวัติให้เราดูนะครับประวัติการเข้าร่วมแบบสำรวจนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ทั้งหมดเลยครับเรามาดูในส่วนของเมนูที่ห้านะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับในส่วนของคะแนนเป็น TrueMoney Wallet นะมีหนึ่งรายการให้เราเลือกแลกรางวัลนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet ในการเติมเงิน TrueMoney Wallet นะครับจะต้องมี point หรือว่าคะแนนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเท่านั้นนะอันนี้คือขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนนะครับเรากดเข้าไปที่ TrueMoney Wallet นะครับการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยเขามีข้อตกลงนะครับให้เราอ่านแล้วก็เงื่อนไขด้านล่างนะครับคนที่จะอ่านให้เข้าใจก่อนการแลกเปลี่ยนนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วเนี่ยเราสามารถทำการแลกเปลี่ยนได้เลยครับวิธีการแลกนะครับผมตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น TrueMoney Wallet นะครับเบอร์มือถือเนาะใครที่ยังไม่เคยแลกเลยเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์มือถือนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับเราต้องมีคะแนนครบก่อนนะครับถึงจะทำการแลกได้แลกได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับขั้นต่ำในการแลกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสามสิบบาทนะเรากดบวกตรงด้านล่างตรงนี้ได้นะครับสูงสุดที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับหรือประมาณสามร้อยบาทนะครับในการแลกได้สูงสุดนะแล้วก็กดแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วนะครับอันนี้คือขั้นตอนการแลกเปลี่ยนของแอป surveyon นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของเลขหกตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการสะสมแต้มนะครับในการเช็คอินนะครับสิบดวงลุ้นรับตั๋วจับรางวัลนะเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโปรไฟล์ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับอย่าลืมกดเช็คอินนะครับในการลุ้นรับตั๋วด้วยนะเพื่อที่จะเอาไปจับฉลากลุ้นรับในส่วนของคะแนนนะครับเพื่อนของฉันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเราสามารถใช้รหัสการเชิญของเราตรงนี้ได้นะครับจะเป็น ยู อาร์ แอล หรือว่าลิงก์นะครับแล้วก็เป็นรหัส คิว อาร์ Code นะเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแบ่งปันหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับสำหรับรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับให้เพื่อนของคุณเนี่ยตอบแบบสำรวจโปรไฟล์จนถึงนะครับ พี หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับทั้งคุณและเพื่อนของคุณเนี่ยจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สองพัน point นะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับข้อที่สองนะครับรับคะแนนสำเร็จนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพื่อนของคุณเนี่ยทำแบบสำรวจทั่วไปเสร็จแล้วนะก็คือในการรับคะแนนเราสามารถรับเพิ่มได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับก็สามารถไปทำการแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับต่อมาเรามาดูที่ตั๋วของฉันนะครับตั๋วของฉันตรงนี้จะมีศูนย์นะถ้าเราเช็คอินนะครับครบเจ็ดวันนะครับเราก็จะได้รับตั๋วตรงนี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครเคยถอนในส่วนของ PayPal เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นบัญชี PayPal แบบนี้เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่สามารถถอนในส่วนของ PayPal ได้แล้วนะครับการใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถทำการถอนเงินได้นะทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีเลยบนมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับผมก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านขวามือได้นะครับผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะจะมีทั้งรูปและก็ชื่อขึ้นไว้ให้เลยนะครับสำหรับตัวแอปนะครับผมที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า surveyon นะครับตัวแอปเนี่ยมีการอัปเดตเวอร์ชันแล้วก็รูปแบบของการใช้งานมาใหม่นะครับใครที่เคยเล่นของแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีขึ้นไว้ให้ด้านล่างคลิปด้วยนะในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยจะอยู่ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยนะครับทั้ง Android iOS และก็ตัวบนคอมพิวเตอร์ก็ทำเงินได้เหมือนกันนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับก็จะมีให้เราเลือกสองวิธีนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว Google หรือว่าอีเมลสองก็จะเป็นในส่วนของ Facebook นะครับสามารถเลือกช่องทางการสมัครได้เลยนะถ้าเรายังไม่เข้าใจในส่วนของวิธีการสมัครนะครับด้านล่างคลิปนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรตามคลิปวิธีการสมัครได้เลยพอเราสมัครเสร็จนะครับในส่วนของตัวเมนูนะครับจะมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างนะครับเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับรูปแบบการใช้งานเนี่ยก็ดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเริ่มจากเมนูด้านล่างซ้ายมือนะครับอีเวนต์นะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมนะครับให้เราเข้าร่วมรับในส่วนของคะแนนเราสามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับในส่วนของหัวข้อด้านบนนะครับก็จะมีความบันเทิงกิจกรรมที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับประกาศผู้ชนะนะเราก็สามารถดูได้แล้วก็จะมีการรับคะแนนตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับนี่ครับเราสามารถเลื่อนดูได้เลยกดรับคะแนนตรงนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะในการใช้ตั๋วนะครับจับฉลากนะครับผมเขาก็จะมีการสุ่มรางวัลตามรายละเอียดตรงนี้นะครับยอดคะแนนสะสมรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็ รายละเอียดของรางวัลนะครับ อันดับหนึ่งนะครับจะได้รับไปที่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับตามลำดับเลย วิธีการรับตั๋วชิงโชคนะครับเมื่อเราเช็คอินครบ สิบ ครั้งนะครับผมเมื่อใดก็ตามที่คุณตอบแบบสำรวจทั้งหมดนะครับแล้วก็เมื่อถึงวันเกิดของคุณนะครับแล้วก็มีหมายเหตุให้เราเลื่อนดูตรงนี้ได้เลยนะอันนี้คือการทำในส่วนของอีเวนต์นะครับต่อมาเป็นเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการโหวตนะครับอ่าตรงนี้เราสามารถโหวตเพื่อรับในส่วนของคะแนนเพิ่มได้นะครับก็จะมีที่กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็มีที่ปิดไปแล้วนั่นเองนะสำหรับตรงนี้วิธีการโหวตเนี่ยก็กดตรงคำว่าโหวตได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกนะครับแล้วก็กดโหวตไปนะแล้วก็กดโหวตไปเลยนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับในการโหวตนะนะครับแล้วก็ดูผลลัพธ์ได้นะครับหรือว่าจะโหวตให้อันอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ครับอ่ะนี่ได้รับสิบคะแนนนะอันนี้คือการโหวตก็ประมาณนี้ต่อมาเมนูที่สามนะครับในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับในส่วนของตัวแบบสำรวจเนี่ยก็จะเป็นงานหลักเลยนะครับในการหาคะแนนและก็การทำรายได้ในส่วนของตัว surveyon นะครับแอปนี้เนี่ยงานหลักๆก็คือการตอบแบบสำรวจตอบแบบสอบถามในการรับคะแนนนะตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะครับห้าสิบคะแนนนะครับอย่างละห้าสิบนะในการทำแบบสำรวจการทำโปรไฟล์นะครับอันนี้เนี่ยใช้เวลาทำห้านาทีนะครับกรอกที่อยู่ปัจจุบันของท่านนะครับแล้วก็มีการทำแบบสำรวจโบนัสนะครับสามนาทีรับ หนึ่งพัน คะแนนแล้วก็เป็นนำเข้าแบบสำรวจนะครับยี่สิบห้านาที หกพัน คะแนนนะครับอันนี้เราสามารถตอบแล้วก็ทำในส่วนของตัวคะแนนได้เลยนะครับต่อมานะครับเมนูที่สี่นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของประวัตินะครับที่เราได้รับในส่วนของคะแนนมานะครับเมื่อกี้เนี่ยเราได้ทำการโหวตไปสองครั้งนะครับก็ได้รับมายี่สิบแล้วก็สิบคะแนนตรงนี้ในส่วนของตัวการโหวตนะครับต่อมาก็จะมีในส่วนของประวัติการแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับที่เราสามารถแลกไปแล้วก็จะมีประวัติให้เราดูนะครับประวัติการเข้าร่วมแบบสำรวจนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ทั้งหมดเลยครับเรามาดูในส่วนของเมนูที่ห้านะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับในส่วนของคะแนนเป็น TrueMoney Wallet นะมีหนึ่งรายการให้เราเลือกแลกรางวัลนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet ในการเติมเงิน TrueMoney Wallet นะครับจะต้องมี point หรือว่าคะแนนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเท่านั้นนะอันนี้คือขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนนะครับเรากดเข้าไปที่ TrueMoney Wallet นะครับการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยเขามีข้อตกลงนะครับให้เราอ่านแล้วก็เงื่อนไขด้านล่างนะครับคนที่จะอ่านให้เข้าใจก่อนการแลกเปลี่ยนนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วเนี่ยเราสามารถทำการแลกเปลี่ยนได้เลยครับวิธีการแลกนะครับผมตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น TrueMoney Wallet นะครับเบอร์มือถือเนาะใครที่ยังไม่เคยแลกเลยเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์มือถือนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับเราต้องมีคะแนนครบก่อนนะครับถึงจะทำการแลกได้แลกได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับขั้นต่ำในการแลกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสามสิบบาทนะเรากดบวกตรงด้านล่างตรงนี้ได้นะครับสูงสุดที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับหรือประมาณ สามร้อย บาทนะครับในการแลกได้สูงสุดนะแล้วก็กดแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วนะครับอันนี้คือขั้นตอนการแลกเปลี่ยนของแอป surveyon นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของเลขหกตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการสะสมแต้มนะครับในการเช็คอินนะครับสิบดวงลุ้นรับตั๋วจับรางวัลนะเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโปรไฟล์ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับอย่าลืมกดเช็คอินนะครับในการลุ้นรับตั๋วด้วยนะเพื่อที่จะเอาไปจับฉลากลุ้นรับในส่วนของคะแนนนะครับเพื่อนของฉันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเราสามารถใช้รหัสการเชิญของเราตรงนี้ได้นะครับจะเป็น ยู อาร์ แอล หรือว่าลิงก์นะครับแล้วก็เป็นรหัส คิว อาร์ Code นะเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแบ่งปันหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับสำหรับรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับให้เพื่อนของคุณเนี่ยตอบแบบสำรวจโปรไฟล์จนถึงนะครับ พี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับทั้งคุณและเพื่อนของคุณเนี่ยจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สองพัน point นะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับข้อที่สองนะครับรับคะแนนสำเร็จนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพื่อนของคุณเนี่ยทำแบบสำรวจทั่วไปเสร็จแล้วนะก็คือในการรับคะแนนเราสามารถรับเพิ่มได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับก็สามารถไปทำการแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับต่อมาเรามาดูที่ตั๋วของฉันนะครับตั๋วของฉันตรงนี้จะมีศูนย์นะถ้าเราเช็คอินนะครับครบเจ็ดวันนะครับเราก็จะได้รับตั๋วตรงนี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครเคยถอนในส่วนของ PayPal เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นบัญชี PayPal แบบนี้เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่สามารถถอนในส่วนของ PayPal ได้แล้วนะครับการใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ